ต่างเนื้อมันก็ เนื้อมันติดหนังมัน ตากแดงๆเนื้อแดงๆเนื้อแดงๆมันเป็นยังแดง มันกระจายออกจากเป็นยังไง ก็ไม่เห็นแล้ว สิ่งที่เราบ่เคยเห็น มันก็ยังมวนแล้วล่ะแห้งจากเบิ่งแล้วมัน เป็นหัวใจเข้ามา เบิ่งหัวใจมันดีสูง สูงที่ภาพที่มันเกิด
นะ อ่าแม่เราก็นึกว่าเราชนใคร เราชนลูกพี่ใหญ่อ่า
คือพระกรรมฐาน
วัดอ๋อเหรอ วัดอาจารย์เชาใช่ไหม อ๋อก๋วยเตี๋ยวเหรอ อ๋อพี่ยิ้มยิ้มไว้มันอร่อยใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่เคยกินเลยเพราะว่าเขาหล่อพระทีไรไม่เคยไป เออของอาจารย์เชา โรงทานพี่บรรจบเต็มไปหมดเลย กันกันกัน อันนี้ลูกชิ้นวัดป่าอ๋อของอาจารย์เจมส์ของอาจารย์เจนอาจารย์เจน วัดป่าสระแก้ว อืมอันนี้ของหลวงพ่อสนิท จิระสนิทโถนี่ของอาจารย์เจน อ้าวยังไงอ่ะแม่คนปิ้งลูกชิ้นคือเคี้ยวบ่หยุดเลยอ่ะ ของ อันนี้ของหลวงพ่อสนิท จิระสนิทโถ กับครูบาเลอร์จะอ๋อเพิ่นมาก่อนอ่า อ่าอันนี้ของหลวงปู่วิเลิศ ตอนนี้ไปอยู่บ้านฉาง ระยอง นี้หลวงหลวงพ่อบุญลืออาจารย์บุญลืออาจารย์เนื้อทิพย์ฟูเฟื่อง เชิญเลยค่ะ นี่ มาแล้วป้าต้อยไส้กรอกอีสานชมรมผู้สูงอายุบ้านหัวสนามอยู่ที่ไหน
สนามตรงเนี้ยครับโรงเรียนคลองยางเลยครับ
จังหวัดนี้
จังหวัดช่องครับ
ปากช่องอ่า อันนี้อันนี้กล้วยทอด เขาขายนานมากแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้ทั้งสารพัดอย่างข้าวเม่า เขาบอกเขาเป็น เอฟ ซี ด้วย เดี๋ยวไปกุ้งถ่ายภาพนิ่งฮะ อันนี้ข้าวมันไก่ อันนี้ ลาบลาบปะ
ลาบลาบลาบหอยค่ะ
ลาบหอยเซอรี่เซอรี่ หอยยังหอยยัง หอยเชอรี่บอหนานแล้วให้รู้จักปลาหมอคางดำมาเจอกันนี่ อันนี้ถั่วต้มโอ้กับข้าวหลายหลาย
อันนี้ แจ่วแจ่วปลาทู
แจ่วปลาทู
ค่ะ
อันนี้มันเอิ้นเอิ้นผักอะไรอย่างนะ
อันนี้ผักอ่าผักค่ายผักกันจองเนี่ย
ผักอะไร ผัดกันจองเหรออะไรก็ต้ม
<laughs> อันนี้ต้มอ่าต้มยำปลา อันนี้เดี๋ยวมาเอาทีหลังก็ได้ค่ะ
เออหลายหลายหลายอันนี้มีมีถึงปูองค์ปูอัดส่วนแม่ส่วนคนที่หั่นมะนาวนี่คือเขาเป็นคนสวยที่สุดของที่นี่ โอ้โหหลายรายการเนาะทำตั้งแต่กี่โมงเด้เอาโอ้ข้าวเม่าเด้นี่
ข้าวเม่าด้วยค่ะ
โอ้ ทำตื่นทำกันแต่กี่โมงเนี่ย
นี่มีเมนู
มาตีสี่เตรียมของแต่เมื่อ
ลูกชิ้นด้วย
เออ
คืนนะคะ
นึ่งลูกชิ้น
อ่าลูกชิ้นนึ่งหอมเลยนะกลิ่นหอมนะเพราะว่าใส่ใบมะกรูดใส่เครื่อง
จากลูกชิ้น ค่ะลูกชิ้นสมุนไพรค่ะ มหาชัยซีฟู้ด
โอ้มหาชัยซีฟู้ดนี่
ค่ะพี่เพนเขาฝากมา
พี่เพนฝากมานะเจ้าภาพนะโอเคมหาชัยซีฟู้ดพี่เพนอ่าลงทานหลวงปู่ไมอันนี้เขายังแบบตื่นเช้าอยู่เขายังชิมส้มตำบอกเข้าที่
แล้วแล้วลำบากก็เกิดขึ้น
ลงทานนี่ป้ายหน้าคุ้นๆนะกันหน่อย
มันเป็นจองกัน บอกขอลองกันได้ตัว
มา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 ตัวเล็กไปลูก
คือคนเมาเนี่ยนะ แต่ให้ติดตาเขาเขาก็เป็นขอลอง
คร
ขอลองัว่าเขา
บเนี่ย
เขาขาใจเขาว่าแต่
ทุทุอีกสองครั้งอีกสองครั้ง อีกหนึ่ง
ขาดเมื่อ
อ่าจูจ้าอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ยังรู้จักว่าได้ว่าเป็นผู้
จ้าโอ้ย
ขา
สองขวบ
บาริกาที่ที่กระจับเป็นมาจองกันจองเรื่อง
นี่ ปู่ใส่ให้พระเด้อ
ก็ถือว่า
ตามสิตามสิไปนั่งไปนั่ง
เป็น
ผู้ชายนี่เนาะ ผู้ชายก็ได้เปรียบ
นั่งไปพระท่านโดนปวดขา
อ้าวเจอหลวงปู่เจ้าของคือบ่ยิ้มคือ
คุยกันไปผู้ชายกับพวกปวด แต่แรกพวกเป็นให้โลกมันขึ้นแก่
วัดเขาเจริญธรรมหมดเลยเด้นี่โรงทานหลวงอาจารย์หลวง
นายคุยกันเป็น
หลวงพ่อบุญทัน
ผู้สาวนั่งคุยกับผู้บ่าวสอนแก่ของบวช
เออเบอร์เลยอีกให้แล้ว
แต่ว่านั่งสมาธิของรู้ คุยกันคุยกันโอเค แต่พ่อหาสิบนาทีโมขา ขึ้นนั่นถอดชั่วโมงแค่ขึ้นนั่นถอดชั่วโมงขาขึ้นขาแก้ผู้บ่าวคือคือกัน
มาแล้ว
คุยกับผู้สาวก็ขึ้นแก่ลง
ขึ้น
กันไปทางเขา
ขึ้นไปไปไปอยู่กับหลวงปู่ไป
ที่นี่
ครับผม มามาเช้านี้เมื่อคืนพักที่บ้าน
ติดแล้วนะครับ
แกะว่าได้เหรออาจารย์น้อย นี่มันติดแกะว่าได้เป็นผงแตกเลย
เดี๋ยวผมจะว่าจะแกะแบบนี้ให้ยืนนะ แบบนี้จับ
นี่นี่ว่า แกะเราต้องหินทรายนี่หินทรายของ ของไผ่
ครับ
แกะแล้วก็ไปตกรอบกันแตก
เอา
นี่ก็ให้หลวงปู่ท่านหนึ่งสองร้อยก้อน
เอา หลวงพ่อจะย่างหรือ อันถ้าหลวงพ่อย่างก็จะต้องได้เบิ่งใกล้ๆไว้เด้
โบสถ์มันก็แตกแตก
คนลุกเลยนะได้ยิน โอ้ปฏิเสธไม่ได้
ปองสมปองทำไมกวดปัดนี้ออกเลย
เอาติดด้วยก็ได้ เอารถไหมย่างย่าง โอ้หลายเยอะหลายเยอะ อัน มีมีผู้ถามว่าเมื่อคืนนี้อาจารย์มอนลงไปหรือบ่ อันล่าง ใช่เพิ่นถามอยู่โยมก็ว่าศาลาลงอยู่เห็นนั่งพิงเสาอยู่
อืมอ๋อนะครับครับเห็นมีโรงทานอยู่โรงทาน
ลงทานไปประจำทานไปประจำว่า
นะครับ ครับ
ไปประจำแล้วมันมีที่จะได้ทำ
อืมครับครับ ครับ
ว่า